ปี 66 แล้วนะครับ MX อยู่ในตลาดนะครับมา ปีนี้ขึ้นสู่ปีที่3แล้ว นะครับต้องมีอะไรพิเศษนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าข้อมูลวันนี้เนี่ย อาจจะไม่เคย ทราบมาก่อนนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลเรื่องของการเติบโต เรื่องของแบรนด์ เราอาจจะเคยขาย mx protein ก็จริงนะครับแต่ว่าหลายท่านทราบไหมครับว่า mx protein เนี่ยผลิตออกมาแล้วกี่ตันละ กี่กล่องแล้วพอทราบไหมเอ่ย
ไม่ทราบ
ยังนะครับยังไม่ใครทราบเลยวันนี้อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
ซึ่งผมไม่ได้มาพร้อมตัวเลขเฉยๆว่า mx protein เติบโต เท่าไหร่แล้วแต่ผมจะบอกว่า มันเติบโตอย่างไรและเราควรจะ เข้ามาสู่การเติบโตไปพร้อมกับโปรตีน MX ของเรา นะครับได้หรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตบรรยายนะครับโปรตีนพืช MX นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับปีนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่นะครับผมอยากจะนิยาม mx protein ว่าเราคือผู้นำ นะครับกลุ่มโปรตีนสำหรับผู้ป่วยและผู้สูงวัย นะครับถามว่าทำไมเราถึงอยากจะนิยามตัวเองเป็นผู้นำ mx protein นะครับเริ่มทำตลาดจริงจังนะสินค้าผลิตออกมาปลายปี 2020 นะครับปี 2021 เนี่ย เราผลิตนะครับหมายถึงว่าเรามีการ reorder กับส่วนของการผลิตถึง3ครั้ง อยากทราบไหมครับครั้งหนึ่งกี่กิโล
อยากทราบ
ครั้งหนึ่งประมาณ 5,000 กิโลครับ3ครั้งนั่นแปลว่าปีแรกของเรานะครับปีแรกของเรา เราผลิตออกมา 15,000 กิโล ถ้าสินค้า ที่เป็นแบรนด์ใหม่นะครับส่วนใหญ่เราจะดูเลยว่า มีทิศทางการทำตลาดดีไหมอย่างไรดูจากการสต็อกสินค้าดูจากการสั่งสินค้าผมยกตัวอย่างนะครับสินค้าใหม่บางครั้งกว่าจะเริ่มผลิตล็อตถัดไปบางครั้งต้องก้าวไปปีหนึ่งคือต้องทำการตลาด1ปีและพอสินค้าถ้าทำการตลาดไม่ดีบางที พอใกล้หมดอายุนะครับก็จะต้องมีการปล่อยออกไปทำโปรโมชั่นแต่ mx protein เติบโตตั้งแต่ปีแรก นะครับโรงงานผลิตล็อตใหม่ๆมาหาเรา3ครั้งด้วยกัน ทีนี้มาดูปีที่ผ่านมานะครับปี 2022 ปีที่แล้ว นะครับ mx protein เรา ใช้โปรตีนที่มากขึ้นนั่นหมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยที่เราขายกันอยู่นะครับถามว่าใครทันช่วงปีแรกไหมฮะ โปรตีนตอน MX เปิดตัวออกมา ครั้งแรกเนี่ยโปรตีนซองหนึ่งมีกี่กรัมทราบไหม
30 กรัม
8 กรัมใช่นะครับ
8 กรัม 8 กรัม
ปี 2021 เนี่ยขนาดโปรตีน 8 กรัมนะครับเรายังขายกัน 3 ล็อต
ล่าสุด 30 ตอนนี้ 12 กรัม
ปีที่ผ่านมานะครับเราทำโปรตีนเพิ่มขึ้นมา
12 กรัม
จาก 8 เป็น
8 กรัม
12 นะครับ
จาก 12 กรัม
และเราก็เพิ่มการผลิตออกมาถึง 6 ครั้งด้วยกัน
ในซองก็เห็น ไม่ใช่ 30 นะ 12 กรัม ก็ถือว่าเยอะแล้ว
นะครับนั่นหมายถึงว่าจากปีแรกกับปีที่2เราโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% 100% นะครับนี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่จากเกิดขึ้น และปีนี้ครับ ปีนี้ผมตั้งเป้าไว้นะครับว่าเราจะโตขึ้นอีกจากปีที่แล้วเนี่ยขึ้นใหม่ 150%
โอ้โห ตบมือสิ
อยากโตไปพร้อมกับโปรตีน MX ไหมฮะ
อย่า
อยากนะครับ สงสัยก่อนผมอยากให้ทุกคนสงสัยผมเชื่อว่าทุกคนอยากโตไปพร้อมกับสินค้าที่มีการเขาเรียกประสบความสำเร็จแล้วนะครับทั้งปีแรกและปีที่2มาฟังกันไหมครับว่าปีแรกปีที่2รวมถึงปัจจุบันเนี่ย ทำไมสินค้า mx protein ถึงจะต้องโตก้าวขึ้นมาอีกนะครับผมบอกเลยว่าตัวเลขปีนี้เนี่ยจะพยายามผลิตนะครับแล้วก็มีการ reorder กับโรงงานของเรา นะครับให้ถึงตัวเลข12ครั้งด้วยกันนะครับณปัจจุบันผมเช็คมาตอนนี้เข้าสู่ล็อตที่4แล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าเรามา1ใน3แล้ว นะครับแล้วผมเชื่อว่านะครับ ช่วงอีก 1-2 เดือนนะครับเราจะ มีข่าวดี เราจะมีข่าวดีกับโปรตีน MX นะครับถึง2ข่าวดีด้วยกัน นะครับข่าวดีแรกเดี๋ยวผมแจ้งก่อน โปรตีน MX จะมีการผลิตนะครับในตัวสินค้าใหม่ แต่ราคาเดิมนะ คือ 1,290 แต่ว่าสินค้าใหม่ของเราเราจะดันโปรตีนไปที่10เท่าไหร่ให้ทาย
5
16
15 16 นะครับ และเป็นโปรตีนสูตรเฉพาะเลยท่านจะหาจากในตลาดในประเทศไทยและต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าสูตรที่เราทำมามีที่นี่ที่เดียวครับมันเรียกว่าเป็นสูตรอัลบูแพลน หรือว่า mx protein สูตรที่ผสม โปรตีนไข่ขาว
เขาเริ่มใส่กินได้
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งข่าวดีอีกข่าวดีนึงนะครับผมต้องบอกก่อนว่า น่าจะเปิดตัวมาพร้อมๆกัน นะครับสำหรับโปรตีนที่ หลายท่านรอทำตลาดอยู่คือกลุ่มสร้างกล้าม นะครับผมบอกข่าวดี อาจจะยังไม่สามารถเอา packaging มาให้ดูได้ตอนนี้เรา confirm นะครับสูตรไปเรียบร้อยแล้วกับทางโรงงานแล้วก็ยื่นเรื่องจดอย.อยู่ แต่ผมบอกเลยว่าท่านเตรียมพบกับโปรตีน ที่นะครับสามารถที่จะสู้แบรนด์อื่นได้2เรื่องหลักๆด้วยกันเรื่องแรก โปรตีนตัวใหม่ที่เป็นสร้างกล้ามของเราจะมาพร้อมกับโปรตีนสูงถึง30กรัมครับ เรื่องที่2สินค้าโปรตีน30กรัมคิดว่าจะราคา ถูกกว่า MX ปัจจุบันไหมครับ
ไม่
ไม่มีเสียงเลยฮะฮัลโหล
ไม่ถูกไม่ถูกราคาเท่ากัน
ไม่ผิดหรอกครับถูกกว่า MX ปัจจุบันครับและ แต่ผมยังไม่บอกราคานะครับ แต่อีกไม่นานแต่ผมบอกเลยว่าราคา ทุกท่านต้องอุทานนะครับว่าว้าว ผมได้ยินคำอุทานนี้ครั้งแรกเลยครับจาก คุณแม็ก ล่าสุดครับผมบอกราคาคุณแม็กคุณแม็ก ทำแบบนี้ใช่เหรอพี่ป้อง มันว้าวมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเราไปเปิดตัวพร้อมกันนะครับซึ่งผมขอเวลาอีกไม่นานนะครับตอนนี้ confirm สูตรทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีๆที่จะมาในช่วง quarter ที่3หรือว่าหลังกลางปีนี้แน่นอนครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับว่า เฮ้ยทำไมมันถึงขายดีมันมีที่มาอย่างไร นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับบางท่านอาจจะทราบบ้างนะครับถ้าสมมติท่านเล่น TikTok ถ้าท่านเล่น YouTube นะครับซึ่ง ผมบอกเลยยอด 150% นะครับ เราตอนนี้ไปจับมือ นะครับกับ TikTok Thailand นะครับเราจะหายอดเข้ามาจากทั้งออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์ นะครับโดยที่เรามีอินฟลูเอนเซอร์นะครับอย่างที่ท่านเห็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์จากใน TikTok แต่ไม่ได้มาแค่ 1-2 คน นะครับผมคาดหวังไว้ว่าปีนี้นะครับเราจะจับมือ TikTok และมีคนมาช่วยเราโปรโมทนะครับส่วน ยอดขายต้องบอกกันนะครับจะกลับไปถึงตัวแทนถึงสมาชิกของเราทุกคน นะครับเราไม่ได้เขามาขายแทนเราแต่เราให้เขาโปรโมทให้เรานะครับเดี๋ยวผมจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการทำตลาดตัวนี้เอามาให้ท่านทราบแต่ท่านอยากให้ทราบรู้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเราเดิน ตลาดตัวนี้นะครับเรื่องของ mx protein นะครับมันโตเพราะเราได้รับการยอมรับนะครับจากทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น บุคลากรทางการแพทย์นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีเครื่องมือช่วยขายอีกมากนะครับ เดี๋ยวระบบวันนี้น่าจะมีข่าวดีนะครับเดี๋ยวลองรับฟังไปพร้อมกันเดี๋ยวผมบอกเลยว่า ระบบที่เราจะทำนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Fulfillment หรือ Dropshipping ระบบ e-learning จะถูกยกไปในนั้นและท่านจะพบกับเครื่องมือมากมายนะครับที่จะเป็นตัวช่วยขาย mx protein ในเวอร์ชันใหม่ นะครับซึ่งมากกว่าเดิมผมบอกเลยว่าน่าจะมีสื่อแตะหลักพัน นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งอันนี้หลายท่านอาจจะไม่ทราบเลยตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะครับเรา ทำการตลาดให้คนรู้จักแบรนด์ MX ผ่านช่องทาง ของ YouTube นะครับซึ่งทุกที่ทุกท่านเห็นนี่ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวเลขจริงนะครับณปัจจุบันเราก็ยังทำการตลาดตัวนี้อยู่ ไม่ได้เอาไปให้ลูกค้าซื้อนะครับเป็นแค่ช่องทางการประชาสัมพันธ์แบรนด์ นะครับนั่นแปลว่าลูกค้าจะถูก มองนะครับเขาเรียกสามารถพบเห็นโฆษณาของ mx protein ใน YouTube ก็ดีในเว็บไซต์และในมือถือที่เล่นกันอยู่ นะครับท่านจะพบกับตัวของโฆษณาเหล่านี้ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าดูตามตัวเลขนะครับ จะมีการรับชมไปแล้วถึง13ล้านครั้ง เอาง่ายๆครับ1ใน7ของประชากรไทย อาจจะเคยเห็น mx protein ผ่านตามาแล้ว เหลือแค่เราไปทำการตลาด นะครับและเรื่องแบบนี้ผมบอกเลยว่าโฆษณาตัวนี้บริษัท support ทุกวัน นะครับ สามารถที่จะทำการตลาดกับ mx protein ได้นะครับซึ่ง ผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมมีเนื้อหา จุดหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอคือว่า เวลาเราขาย mx protein เนี่ย นะครับ หลายท่านจะคิดว่าเฮ้ยคนที่ขาย mx protein เนี่ย จะสามารถสร้างรายได้หรือว่ามีความมั่นคงอย่างไรมากกว่าการเปิดธุรกิจธุรกิจหนึ่ง นะครับผมเปรียบเทียบให้ทุกท่านเห็นภาพชัดๆเบื้องหลังเนี่ยจริงๆแล้วผมดูแลแบรนด์นะครับทำการตลาดให้หลายสินค้าหนึ่งในนั้นคือธุรกิจ car care หรือ car detailing หรือว่าธุรกิจ ล้างรถยนต์แบบพรีเมียม นะครับผมเปรียบเทียบให้เห็นว่าเฮ้ยตัวแทนขาย MX เนี่ยสมมุติเราซื้อ MX 1 VIP เทียบกับธุรกิจที่ลงทุน10ล้านบาทมองกันผิวเผินคิดว่าไหนความมั่นคงครับ เราก็คิดว่าเฮ้ยเราลงทุนเยอะคือความมั่นคง ทางธุรกิจเราคือลงทุนเยอะเก็บเงินมาเพื่อสร้างธุรกิจน่าจะเป็นความมั่นคงใช่ไหมครับ แต่ผมจะมีตัวเลขให้ทุกท่านลองคิดตาม ถ้าเราซื้อขาย MX นะครับแล้วเราขายออกเนี่ยเราจะมีกำไรเท่าไหร่ฮะ 300 บาทนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราซื้อตามโปรโมชั่น นะครับแล้วจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาอันนี้แค่1กล่องนะครับ แต่ถ้าท่านเปิดธุรกิจ car care หรือ car detailing ท่านจะมีบริการทั้งหมด3ตัว ง่ายๆครับ200 บาทคือล้างรถ 8,000 บาทคือติดฟิล์มรถยนต์ แล้วก็ 10,000 บาทคือเคลือบแก้ว ผมจะมีตัวเลขจริงให้ทุกท่านเห็นว่าเฮ้ยผมไปดูแลธุรกิจตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่ากำไรจากล้างรถนะครับในธุรกิจตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าเฮ้ยทำธุรกิจล้างรถธุรกิจ car care เนี่ย มีคนมาล้างรถก็จริงแต่กำไรจากตรงเนี้ยเจ้าของธุรกิจบอกว่าเอาไว้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟก็หมดแล้วบางทีค่าเด็กยังไม่พอ เพราะนั้นเขาจะเอากำไรจากที่เหลือครับคืออะไรครับ ติดฟิล์มรถยนต์แล้วก็เคลือบแก้วซึ่งถ้าเราดูผิวเผินนะครับกำไรติดฟิล์มรถยนต์คือครึ่งหนึ่ง 8,000 บาทได้ 4,000 บาทเยอะไหมฮะ ก็เยอะนะ 10,000 บาทได้ 5,000 บาทเยอะไหมครับ เยอะแต่เดี๋ยวท่านดูสไลด์ถัดไปนะครับ ตลอดระยะเวลา15 ปีของนักธุรกิจ รายหนึ่งที่ผมดูแลการตลาดให้ เห็นตัวเลขช่องสีขาวนะครับ 32.5M คืออะไรไหมฮะ เขาใช้งบกับ Google อย่างเดียวนะครับไป30 กว่าล้านบาท มหาศาลนะครับ แต่ท่านดูกราฟสิครับ ช่วงปีหลังๆนะครับเอาง่ายๆสมมติกราฟเริ่มตั้งแต่ปี 2007 ปีนี้ปีอะไรครับ 2023 เราตีง่ายๆว่า 15-16 ปี 8 ปีแรกดี 8 ปีหลังเริ่ม drop ท่านรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจนี้ เพราะ ธุรกิจที่ลงทุนทางด้านโฆษณาอย่างมหาศาล ไม่อาจเทียบกับธุรกิจนะครับที่เราสามารถจะหารายได้ได้อย่างต่อเนื่อง อาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าเงิน 4,000 บาทหรือ 8,000 บาทมันไม่ต่อเนื่องยังไงผมยกตัวอย่าง เวลาท่านพาเอารถนะครับสมมติได้ออกรถป้ายแดงท่านไปติดฟิล์ม แล้วท่านคิดว่าจะเปลี่ยนฟิล์มภายในระยะเวลากี่ปีฮะ
โหนานมาก
บางคนติดแล้วติดเลยนะครับไม่เปลี่ยน
มันลอกอีก
ถูกไหมฮะซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆหลายคน 4-5 ปีบางทียังไม่ลอกฟิล์มออกเลย นะครับแล้วถ้าทำเคลือบแก้วล่ะ
ตลอด
บางคนบอกครั้งเดียวพอแล้วเพราะว่าเคลือบแก้วแพง ไม่มีใครขับรถไปทำเคลือบแก้วทุกปี ตรงนี้ชี้เห็นเลยครับ ลูกค้าที่เขาใช้เงิน32 ล้านในการหามา ไม่ได้กลับมาซื้อสินค้าครับ ซื้อครั้งเดียวแล้วไปเลย เพราะนั้นนี่คือคีย์ครับ ถ้าเรามีสินค้าที่ reorder คือสั่งซ้ำได้ทุกๆ15 วัน กับสินค้าที่ ทำการตลาด โดยใช้เงินมหาศาลแต่ reorder 5-8 ปี นี่คำตอบครับว่าทำไมเราถึงควรจะต้องพิจารณานะครับเงินลงทุนหรือซื้อสินค้าเพื่อไปขายนะครับไม่ว่าท่านจะขายทางออฟไลน์แนะนำด้วยทานด้วยบริโภคด้วยเป็นผลลัพธ์ด้วยหรือ จะใช้โฆษณาออนไลน์ผมบอกเลยว่า mx protein นะครับจะเปลี่ยนธุรกิจอีกหลายธุรกิจในประเทศไทยนะครับเพราะว่า คำว่า reorder ทุกๆ15วัน มันทรงพลังมากนะครับและณวันนี้นะครับผมยกตัวอย่าง ไม่แน่ใจอยู่ในห้องนี้ด้วยไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
คุณหมอเป็นหมอแล้วก็เป็นเบาหวาน
ผมไม่อาจนะครับสามารถที่จะบอกทุกๆคำพูดหรือทุกๆรูป นะครับที่คุณวัดส่งมาในกลุ่ม ให้ตลอดระยะเวลา2ปี ผมเรียงไม่ไหวจริงๆ แต่ผมเอามาโชว์ให้เต็มๆได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับนี่คือยอด reorder ในระยะเวลา ไม่ถึง3เดือน2เดือน มี reorder นะครับมากสุดผมเคยเห็น reorder 10กล่องนะครับ ต่ำๆก็ต้องมี3เพราะฉะนั้นนี่คือ ผมบอกเลยว่าทำไม mx protein โตทุกท่านน่าจะทราบแล้วเรามีลูกค้า reorder นะครับและผมเก็บสถิติคือซื้อซ้ำเกิน 50% เพราะฉะนั้น300ที่ท่านบอกว่าได้1กล่อง ถ้าท่านขายเขา1ปีท่านจะได้ถึง24รอบนะครับ และนั่นเป็นเงิน 6,000 บาท 7,000 บาทต่อลูกค้า1คนเยอะไหมฮะ เยอะนะครับ เพราะถ้าท่านไม่มีลูกค้า1คนแน่นอนครับท่านต้องมีลูกค้าโตขึ้นอีกเป็นขั้นบันไดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ฝากในเรื่องของMX protein แล้วก็ในมุมมองของการเติบโตนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับยอดการผลิตยอดขายที่เข้าไปสู่มือลูกค้าจริงและมียอด reorder กลับมาหาเราเพราะนี่ความมั่นคงของจริงครับ